ที่ประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนได้มีการสรุปสถิติอุบัติเหตุในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งเป็นวันที่สองของช่วงควบคุมเข้มข้น พบว่ามีจำนวนลดลงจากปีที่ผ่านมาโดยมียอดอุบัติเหตุเกิดขึ้น สามร้อยเจ็ด ครั้งครับ นายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเป็นประธานที่ประชุมได้มีการสรุปสถิติอุบัติเหตุในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่สองของช่วงควบคุมเข้มข้นพบว่ามีจำนวนลดลงจากปีที่แล้วนะครับโดยมียอดอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด สามร้อยเจ็ด ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยเก้าสิบเก้า คนผู้เสียชีวิต สามสิบแปด คนรวมผู้เสียชีวิตสะสม สอง วันเป็นจำนวน หกสิบสาม คนครับ โดยสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุด สาม อันดับแรกเกิดจากขับรถเร็วดื่มแล้วขับและขับรถตัดหน้ากระชั้นชิดครับ ส่วนสำหรับช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาโดยรถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะนะลำดับต้นๆที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ และการเกิดอุบัติเหตุรายใหญ่ๆที่เกิดขึ้นตามจังหวัดต่างๆทั้งที่บุรีรัมย์เชียงรายชลบุรีร้อยเอ็ดและตรังพบว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิดขับรถด้วยความเร็วและไม่คาดเข็มขัดนิรภัยรวมถึงไม่สวมหมวกนิรภัยในรายของคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ ทีนี้มีกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับที่พบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีและเป็นผู้ขับขี่รถยนต์กระบะโดยมีการนำน้องๆโดยสารไปด้วย จากการสอบสวนนะครับก็พบว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยมอบหมายให้เด็กที่อายุ สิบสี่ ปีเป็นผู้ขับขี่รถออกไปซื้อข้าวสารโดยเด็กชายคนดังกล่าวได้ขับรถยนต์กระบะพุ่งชนกับรถบรรทุกหกล้อจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ โดยที่ประชุมก็คาดหวังนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้และขอให้ทางตำรวจกวดขันในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปด้วยครับ